แกรู้ยังชีกลับมาแล้วนะ
คำโปรยแอดเนาะ
ใช่
แกรู้ยัง
ชีกลับมาแล้วนะ
ชีกลับมาแล้วไม่ได้ขายชีหลายปีมากเอาจริงๆหลายคนบอกว่าชีเจ๊งไม่ใช่นะคะจริงครึ่งเดียว คือต่างคนก็ต่างแบบไปโฟกัสนั่นนู่นนี่แต่รอบนี้เรากลับมาใหม่แบบจึ้งแล้วเป็น Product ที่ไม่เคยคิดเลยว่าชีจะทำปกติชีเนี่ยจะเป็น signature ความแบบเป็นสีนูดเนาะแต่รอบนี้กลับมาทีมันก็ต้องห้องตาแตกเรามาแบบชี back พร้อมกับชีคนใหม่ มารอดูเป็นใครนางก็จะเป็นตัวแทนสาวหมวยนะคะเพื่อให้ดูว่าเนี่ยทุกสีผิวก็สามารถใช้ชีได้อย่างชี Diva Red Lipstick
เป็นไงบ้างคุณแม่วันนี้
happy ค่ะตอนนี้นะคะเราก็แต่งหน้า 80% แล้วค่ะขึ้นโครงตาโครงหน้าเรียบร้อยแล้วทุกคนค่ะก็ใกล้สู่การทาลิปแล้วพี่นัทสวยไหม
จึงมากคุณแม่ว่าคุณแม่สู้ได้ไหม
อ้าวมึงเห็นด้วยตาเนอะกูสู้ได้ไหม
ได้
กูกับพี่นัทใครตาย
ไม่มีใครตายก็กินกันไม่ลง
ถูก
พี่เออคะขอถ่ายด้วย
ไม่ได้ ก็ได้ ช่วงนี้ก็เหนื่อยหน่อยเมื่อเช้าไม่ได้กินข้าว
พี่เอิร์ก็เป็นคนที่5นะคะ ก่อนหน้านี้คือเรามี4คนนี่มาเป็นคนใหม่เลยพรีเซนเตอร์สีแดง
คือกดดันอ่ะ
อุ้ยถ่ายแล้วเหรอสะพรึงมาก
พี่เอิร์รู้สึกไงบ้างกับเป็นผู้หญิงคนใหม่
ตื่นเต้นกดดันกลัว ทำได้ไม่ดีเดี๋ยวเขาว่าเอา
ไม่คิดว่าวันนี้เราทำได้ไหม
ต้องทำให้ได้
ชุดสีแดงที่เราว่ามั่นใจ
ก็มานิดนึง
เสียงเหมือนไม่มากเลยนะ
เดี๋ยวเอางี้ให้ทำให้ดีก่อนเดี๋ยวค่อยมาถามใหม่เดี๋ยวจะตอบแบบมันๆแล้วทำดี
แม่เมื่อกี้พี่นัทข้างนอกลองไปสวย
พี่น้องเห็นแล้วความรู้สึกตอนนี้คืออะไรรู้ปะพี่นัทเป็นเจ้าของแบรนด์แล้วพวกกูเป็นพรีเซนเตอร์ที่พี่นัทจ้างมาให้มาถ่าย
SK2 เนาะอะไร
แม่ ทำไงดีอ่ะ
เราก็สวยใน way ของเรา
จบแม่กูบอกแล้วเห็นไหมสวยใน way ของเรา
เดี๋ยวเรารอ complete look เนาะ
เฮ้ยนี่สวยใน way ของเรา
way ไหนวะ
เยไอเห็นปุ๊บเติมเลย มึงคิดดู
ถูเลย ทุบ
เพื่อแม่แพ้บ่ได้นะวันเนี้ยเขาสวยอ่ะน้อยอ่ะ
พัดลมอะไรผม
เอาเราก็มีนะ
เดี๋ยวเราไปถึงข้างนอกเราปล่อยของเลยเนาะเราปล่อยเลยเนาะเรามีหิมะพัดลมแสงเรามีแดดเทียมเราใส่ให้หมดอะไรที่เรามีเราขนมาให้หมดเลย
ยันเนาะ
ถูก นี่ค่ะทุกคนถึงเวลาทาลิปแล้วค่ะนี่เป็นสีใหม่ล่าสุดนะคะราคา290 บาทตอนนี้นะราคาหน้ากล่องนะคะเฮ้ยเป็นสีแดงแต่ว่าใช้เบอร์01อุ๊ยในอนาคตอาจจะมีแดง02แดง03หรือเปล่าอันนี้ก็ต้องมารอลุ้นกันนะคะแพคเกจจิ้งดีมากเลยอ่ะทุกคนเดี๋ยวใครจะลองทาโอ้ my god แกะกล่องครั้งแรกเวอร์ สวยมากเลยอ่ะทุกคนสวยมากนี่แล้วเราก็แกะออกมาอย่างนี้นะคะปึ้ง แล้วหมุนนะคะว้ายสวยมากค่ะเดี๋ยวลองทาเลยตื่นเต้นอ่ะ นี่ เนื้อดีมากตอนไหนตื่นเต้นปะ ลองมาเป็นร้อยแท่งแล้วกว่าจะได้แดงนี้ก็จะได้เนื้อนี้เนี่ย
เนื้อลื่นมากเลย
ลื่นมาก แล้วปากสวยเลยดูดิ
เมมดิเมม สีแดงเขาวัดกันตอนที่เมมเนี่ยแหละ
ทำไมอ่ะ
เอ้าเนื้อ pigment อะ
อ๋อเหรอ
สีที่ทาข้างล่างเริ่มแรกอะมันหายหรือเปล่าอันนี้ก็คือ pigment แน่นโอ้เก่งไปหมดแล้ว ก็คือคนปากแห้งก็คือปากชุ่มชื้น
ชุ่มชื้นเลย
ว่าพอทาปาก
อุ้ยแดงมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวสักพักนางก็จะ fix ใช่ปะ
ใช่ สวยมากเลยอ่ะ
complete look มากคุณแม่
โอเค
แล้วหน้าขาวเลยอ่ะ
หน้างานคือสะพรึงมากด้วยสีชุดส่งสีลิปแล้วลิปสีแดงเนี้ยเป็นสีที่หายากเป็นสีที่ทาแล้วหน้าสวยแน่นอนคือใครหน้าหมองคล้ำทาลิปชีตัวนี้ได้เลยชีดีว่า Red Lipstick นี่คือเป็นดีว่าด้วยเป็นดีว่าของลิปสติกจริงๆสีแดงคือตัวแม่ ก๊อกก๊อกค่ะสวัสดีค่ะตะลุยกองถ่ายค่ะ
ถ้าถือไมค์ก็ไม่ต้องตะโกน
อ้าวตะลุยกองถ่าย
แล้วหน้าเป็นตัวอะไรมาแดงแผล
เปียวข้ามคำด้วย อ่ะสัมภาษณ์หน่อยเป็นไงบ้างคะวันนี้
หน้าโดนอะไรมาคะ
เปียวสวัสดีค่ะคิดยังไงกับ
นั่งเบาๆ
โอ้โห
แล้วหน้าโดนอะไรมา
เพียวเหมือนดีว่าเลยอ่ะคือมันดีว่าเกินอ่ะขอเคล็ดลับการเป็นดีว่าหน่อยค่ะ
คือเป็นดีว่าต้องเริ่มจากการกินดีวัว ให้เป็น
หัวไว
แล้วชูกำลังด้วยดีเหลือง
ใช่ คือที่บ้านเนี่ยต้องมีแต่ของชั้นดี ช้างกระทืบโลงต้องมี
สัมภาษณ์ตัวแม่ดีว่าดีกว่าอีกหนึ่งท่านถ้าพร้อมแล้วขอหนึ่งบทเพลงค่ะ
แตงโมอะไรอ่ะ
แตงโมอ่ะร้องเป็นภาษาฟอ
Watermelon watermelon
watermelon watermelon เป็นไงบ้างพี่ตูน
ตลกมากเลยผมทรงเดียวกันอ่ะ
<laughs>
คือตอนนี้ทุกคนโอยเอออุ้ยได้แล้วแม่ปังมากกูรู้ว่าแทนเอิร์กแล้วคนอ้วนมันรู้กันอย่างเรียกมอม อยากให้เอแคลร์ได้เข้าเฟรมเป็นคำเตือนเข้าปุ๊บคาคาคาให้หมด
อาจจะเป็นการถือมีดก็ไม่ได้เป็น
ถูก
ว่ายังไงเขาบอกว่าชีเล็งจุก
ถูก คิดถูก <laughs> มันเล็งจุงมาแล้วเราก็เอายอดก้อนสุดท้ายที่เราขาย1แถม1เนี่ยมาสร้างผลิตภัณฑ์อีก1ตัวอีก1 SKU ที่ไม่รู้ว่าจะขายได้หรือไม่ก็คือสีแดงสีแดงเนี่ยเป็นสีที่ใช้ง่ายอย่างหนึ่งคือสามารถทาข้างในก็ได้หรือว่าทาฟุ้งๆเป็นเกาหลีก็ได้หรือว่าจะทาเต็มปากแบบแซ่บๆแบบนี้ก็ได้แต่จริงๆนะพวกเราอะตั้งใจทำกันมากทุกๆ SKU เนาะเราไม่รู้ว่าหลังจากนี้อนาคตอะมันจะมี SKU ใหม่ๆเกิดขึ้นมาหรือเปล่าแต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยมันยังมีขายอยู่ในโลกออนไลน์แล้วก็ในร้านค้าต่างๆเงี้ยฝาก support กันด้วยนะคะตูนถือทุกคลิปเลยใน TikTok ทำไมพี่มิกไม่ถือในฟ้ารักพ่อว่าจะได้ขายดีเนาะ เสียดาย
แล้วลุยวันนี้เราเป็นยังไงบ้าง
ลุยออกดูออกจะเป็นอแมนดาเซนเฟดในเรื่อง In Time แต่ถ้าดูไม่ออกจะเป็นพี่จินตลาแตงโมแล้วแต่ว่าภาพเราจะมองภาพไหนออกมามีให้เลือกหลายรูปแบบนะคะ
คุณแม่ช่างลุงเหมือนดาราเลย
เป็นดาราค่ะ
ไว้
เครื่องครบยัง
ครบเวอร์ อ้อมหลังเลยเตรียมชุดสดค่ะ คุณออกลงนะคะฝากกระจายข่าว
ในฐานะเจ้าของธุรกิจคนใหม่ ที่มีชอบ
เป็นไงหมด ยกมาไปแล้วค่ะ ตรงนี้นะสรุปสุดท้ายแล้วอ่ะ คือถ่ายแค่มือพี่ถือ
จบเลย
แล้วจบ อันนี้ไม่เอา
อันนี้ไม่เลิศ
ไม่เลิศไม่รู้ถ่ายทำไมเสียเวลา เอาไปออนด้วยนะอย่าเห็นว่าตัดออกคนเดียว ตัดออกตัดออกนะเอาไปใส่ทั้งหมด
ตาตรึงตะลึงตึงมากดีนี่แหละนี่แหละนี่แหละนี่เลยโอ้ยโอ้ยนี่แหละหนึ่งเดียวในไทยโอ้โหหนู มันทำได้โอ้โห เล่นหน้าค้างไว้เล่นช้าๆหนูลูกโอ้โห มอง สวยมากสวยมากพี่ดูสวยมาก
ตลกเลย
เนี่ยมันนางแบบโลกอ่ะ โห
สวยสวยมาก จดอะไรอยู่นะ
นี่กูแบบ ว้าย
สวยมาก
โอ้โหมัน นี่
เซโดว
มันลามิคาดิมากเลยอ่ะ
เอามุกลูกกุ๊กกุ๊กอ่ะ
มันโรเจอร์ไฟเย่อ่ะ อันนี้คือนางแบบโลกนะคะ วินาทีละ 20,000 ล้านนะคะถูกนี่ ลองเดินดูคุณแม่ นี่คือการเดินแบบนางแบบโลกนี่ปึ้งสับสับแล้วก็พริบตาช็อตนี้ล่ะ นี่ commercial มาก อ่ะถ่ายช่างผมก่อนเลยนี่วินาทีละหลายหมื่นบาทเหมือนกันการหวีทีละ การตัดตามอง โอ้โห
เอาไปตำแจ่วโอ้ยโอ้ยเซ็กซี่ตำแจ่วตำยั่ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยช้าๆคุณแม่ช้าๆค่อยๆนี่ ล่ะนี่ล่ะ
Record ค่ะ
เอาแล้วเอาแล้ว
โอ้ยเอาแล้ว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 นี่ล่ะนี่ล่ะนี่ล่ะ
2 1 เจอ
นี่ล่ะนี่ล่ะนี่ล่ะ
จุติแล้ว
นี่มาแล้วลูกหลานพญานาค
ขนลุกไปหมด
โอ้ย
โอ้
โอ้โหช็อตนี้ นี่เลย
ผมตาคิ้วเล็บโพกโอ้โห
มันโอ้โห จริงมันส่งกันหมดเลยอ่ะมัน
สื่อทิ้งได้ยังไง
ต้านไม่ไหวเกินต้าน
จริงนะ สวยรวยอย่างเดียวไม่พอ
ถูก
ต้องมีผัว
ตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโกแต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโก จึงมาคุณแม่มาเอาค่ะมาแล้วของจริงมาละ
เฮ้ยอะไรอะถ่ายอยู่นั่นแหละ KPD นะคะ
วอลวีคสั่งเลย เป็นไงบ้างคะวันนี้แม่
ง่วงนอน
complete look แล้วสวยมากเลยอ่ะ
คือผ้าน้อยกว่าคนอื่นเลย
คือยังคงคอนเซ็ปต์ไงต้องเป็นผ้านี้เท่านั้น
ก็ทุกคนจัดมาเหมือนแม่ไปงานปีใหม่ลูก
คือ ในจอที่เห็น
ไป
ปึ้งโอ้ยพี่นัทสวยมาก
สวยมาก
นี่แหละนี่แหละปรากฏการณ์โอ้โห
โอ้โห
ตาย
ตัวฝั่งนี้นิดนึงค่ะโอเค3 2 1ไป
ปึ้ง
ปึ้ง
นี่
โอ้
ตายไม่ได้นะคะ
โอ้โห
นี่อย่าจากโลกนี้ไปนะคะคุณผู้หญิงเผยผิวนี่ไงล่ะโอ้โหไม่น่าเชื่อ
ปากดีมากปากสวยมาก
อีดอก
มา นี่ต้องปั้นหุ่นนะเนี่ย
ใช่
จะตายตอนนี้ได้เลยตอนนี้สวยสุด
ใช่ถ้าตายต้องรีบตายคุณแม่
สวยตอนนี้แล้วมันย้อนไม่ได้แล้ว
หนึ่งมา
ว้าย
ชดพังงะเลยอ่ะมันจึ้งเกิน
คือพังอ่ะ
หันมาตึ้งแล้วเชิดหน้า
เชิดหน้าถูก
กว่านี้รับไม่ไหวแล้ว
ไม่มี
สวย
น้ำพริกวันเฉลิม นี่ล่ะแซ่บ นี่ล่ะนี่
ฝั่งนี้หน่อยฝั่ง ฝั่งนี้สวยนะ
นี่ล่ะ คือเบ้ปากซะ
เสร็จแล้วค่ะทุกคนในส่วนของการถ่ายวิดีโอนะคะช็อตเดินช็อตแคบช็อตอะไรตอนนี้ร้อนมากเลยผมยาวร้อนฉันงงมากว่าชะนีมันอยู่ได้ยังไงวะผมยาวๆอ่ะฉันอยู่ไม่ได้แล้วฉันร้อนมากตรงเนี้ยเก่งกันมากนะชะนีจ๋า
3 2 1ก็3 2 1แล้วก็หันพร้อมกันไง
มองกันก่อนค่อยหันกลับมา
มองกันไม่ได้
ไม่งั้นเราต้องบอก3 2 1มอง1 2เอลี่ออกเลย เอค่ะ
ปึ้งปึ้งปึ้งเนี้ยก็ดีแล้ว
Zhe Cosmetics.
และนี่นะคะก็เป็นเบื้องหลังค่ะการถ่ายทำ ad ตัวใหม่นะคะของลิป She Cosmetics ค่ะ สีนี้สวยมากค่ะ Diva Red ค่ะ เป็นสีแดงที่เหมาะกับทุกคนจริงๆนะ แล้วก็รู้สึกว่าเป็นสีที่สวยมากๆ และเป็นสีที่สามารถเอาไป match กับสีลิปนูดทั้ง 4 สีที่เคยมีก็ได้นะคะ และช่วงนี้มีโปรโมชั่นเปิดด้วยนะ 1 แท่งนะคะ 199 ค่ะ ถ้าซื้อ 2 แท่ง 299 ค่ะ วันนี้จัดจำหน่ายแล้วนะคะ ทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็นออฟไลน์และก็ออนไลน์ตามด้านล่างนี้เลยค่ะทุกคนค่ะสามารถไปซื้อได้แล้วนะคะ ฝากอุดหนุนด้วยนะคะ ทุกคนน่ารักมากค่ะ เป็นของขวัญปีใหม่ได้เลยค่ะทุกคนคลิปนี้ต้องลาไปแล้วนะคะไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะ ถ้า She Cosmetics ออกผลิตภัณฑ์ตัวไหนอีก ก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะทุกคนค่ะ ใครดูคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะคะ เข้าสู่1 ล้าน sub ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปแล้วค่ะทุกคน
ขับมอเตอร์ไซค์แถวลาดพร้าวเก่งด้วย
แวนช่ำเลย ท่านี้ด้วยต้องท่านี้เท่านั้น
กูบอกว่า อุ๊ย คนที่ขับรถไกลๆเหมือนกระเทยเลย ให้ผัวกูตีคู่ไป อีลูกชิ้น
เขาแบบติดแกลม
โอ้เรียง
อ่ะ